สวัสดีค่ะ ตูนนะคะจาก Stream I T Consulting วันนี้เราจะพามาดูศูนย์บริการของเราตั้งอยู่ที่ลุมพินีทาวเวอร์นะคะทะแดนนี่คือศูนย์บริการของเรานะคะ ซึ่งจะมีในส่วนของทีมช่างแล้วก็ call center อยู่ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่ามีใครอยู่บ้าง อุ๊ย เราเจอพนักงานสตรีมที่เพิ่งมาทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เออสวัสดีครับชื่อบาสครับผม
อยู่สตรีมมากี่ปีแล้วคะ
เออเอาจริงๆมันยังไม่ถึงหนึ่งปีครับ
ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลย แล้วรู้สึกว่าเราจะอยู่ต่ออีกหนึ่งปีสองปีหรือเดี๋ยวเราจะลาออกแล้ว
โอ้ยเออคงอยู่ต่อแน่นอนครับเพราะว่า Steam เนี่ยคือเขาให้ support เด็กรุ่นใหม่ครับผม
ชอบสวัสดิการอะไรของสตรีม
เออสวัสดิการอเนกประสงค์ครับ
อเนกประสงค์เราเอาไปใช้อะไร
เอาไปใช้เออผมเอาไปสมัครคอร์สยิมครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของทีมหลังบ้านนะคะแตนแตนแตนสวัสดีจ้าสาวสวยชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ
ในช่วงที่เราย้ายตึกมาจากตึกเก่ามาสู่ตึกนี้ เราใช้ในการขนทรัพย์สมบัติของเรานานไหม ทรัพย์สมบัติเรามีเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
ไม่เยอะกี่ลังคะ
เอ่อ ถุงเดียวค่ะ แล้วก็มาเลย
อ๋อ แปลว่าเราเป็น paperless แล้วใช่ไหม เราไม่ค่อยมีของทุกอย่างถ้าคอมพังอะคะ
ใช่ เอ่อ ติดต่อ เอ็ม ไอ เอส เลยค่ะ
<laughs> เรามาดูในส่วนของทีม dev บ้างนะคะ ว่าทีมนี้เขาทำงานยังไงบ้างนะคะมาดูสมาชิกวันนี้เข้ามาพร้อมเพรียง เดี๋ยวขอแอบเป็นสมาชิกของทีมนี้นิดนึง สวัสดีจ้าสาวสวยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมค่ะ
ชื่อแตงโมแตงโมทำหน้าที่อะไรในสตรีม
ค่ะ อ่ามาทำหน้าที่ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ค่ะ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เราเป็นพนักงานสตรีมหรือเราเป็นเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงานค่ะ
เราเป็นเด็กฝึกงาน รู้จักสตรีมได้ยังไง
อ่าก็เห็นเพื่อนๆแบบว่าส่งกันเยอะ <laughs> ด้วยค่ะแล้วก็
เพื่อนๆส่งกันเยอะใช่ไหม
ค่ะแล้วก็ดูในเว็บด้วย
เรามาจากมหาลัยอะไรคะ
มจธค่ะ
มจทย่อมาจาก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
เด็กบางมดอีกแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ที่สตรีมเรารับแต่เด็กบางมด แต่จริงๆแล้วเรารับหลายสถาบันนะคะ welcome แต่ว่าเราค่อนข้าง favorite ในบางมดค่ะ
ค่ะ
มาสตรีมได้กี่เดือนละ
อาจะครบเดือนเอ้ยวันนี้วันที่สามสิบอีกนิดนึงจะครบเดือนแล้วค่ะ
ตอนเรามาอยู่เราเรารู้ไหมว่าสตรีมจะย้ายตึก
รู้ค่ะ
รู้วันไหน
รู้ตอนวันสัมภาษณ์นะคะ
อ๋อ น้องรู้วันสัมภาษณ์ แล้วเรารู้สึกยังไง
ใช่ ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
กับงานที่สตรีมตอนนี้รู้สึกโอเคไหม หรือว่าไม่โอเคโอเคเหรอโอเค
โอเคโอเคมากค่ะ
โอเค
ค่ะ พี่ๆแบบว่ากระจายงานดีนะคะ
พี่ๆกระจายงานดีนะคะ เราทำงานแบบ agile หรือเปล่า
ค่ะ
ทีมนี้เราทำหน้าที่อะไรในแบบว่าในสตรีม เป็นทีมเกี่ยวกับอะไร พอเล่าได้ไหม
เออออกแบบหน้าเออเว็บค่ะ
อ๋อ ออกแบบเว็บ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีหนุ่มน้อย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ชื่อนายครับผมอยู่ตำแหน่ง software engineer ครับผม
เหมือนกันไหม มาด้วยกันไหม
มาด้วยกันครับผม
มาด้วยกัน แล้วก็เรานัดกันมาหรือว่ายังไง
อ๋อก็ผมก็จะได้สัมภาษณ์ก่อนนะครับแล้วก็พอได้สัมภาษณ์พอได้ปุ๊บก็จะชวนเพื่อนๆมาครับว่าให้มาที่บอนี้ครับ
เราหลอกเพื่อนมาอีกกี่คนคะ
สี่คนครับ
<laughs> เราอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยไหม
เออใช่ครับผมอยู่ทีมเดียวกันครับผม
ก็คือนอกจากจะเอามาแล้วก็เอามาอยู่ด้วยกันอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
อบอุ่นไหมคะทีนี้
อบอุ่นมากเลยครับเพราะ
<laughs>
คุยงานกันง่ายครับผมแบบเพราะว่าเคยทำงานด้วยกันมาก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธครับ เป็น software engineer เหมือนกันครับ
อ๋อ แล้วการทำงานที่นี่เป็นไง รู้สึก happy ไหม
ก็ happy ครับ
เขาให้เราทำงานไหมหรือเขาให้เราเดินไปเดินมา
ให้ไม่ให้ทำงานครับ มีงานทำครับ
ถ้าจะต้องแนะนำให้เพื่อนหรือรุ่นน้องรู้จักสตรีม จะบอกว่าสตรีมทำธุรกิจอะไร
ก็เป็นบริษัท consult ครับ
เป็นบริษัท consult โอเค แล้ว consult ด้านไหน
ก็ด้านไอทีครับ ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์
โอเค คำถามสุดท้าย ถ้าจะต้องนิยามสตรีมเป็นสามคำ สามคำสั้นๆ จะพูดว่า
เยี่ยมจริงๆครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออุ๊กครับ
และถ้าสมมุติว่าได้เป็น ซี อี โอ หนึ่งวัน อยากทำอะไรคะ
พาลูกน้องไปกินข้าวครับ
โอ้โห ป่ามากเลยค่ะ ขอให้ได้เป็นในเร็ววันนะคะ เดี๋ยวพี่จะรอไปกินข้าวด้วย ขอบคุณค่ะ
ครับ
แตงกวาชอบสตรีมไหม
ชอบนะคะ
ชอบเพราะว่าอะไรอะ
แบบบรรยากาศการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบออฟฟิศเก่าหรือออฟฟิศใหม่
ชอบที่ใหม่นะคะ
ที่ชอบที่ใหม่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรร้านอาหารข้างล่าง
ใช่ โอ้ย <laughs> ดีเหมือนกันค่ะ
<laughs> ถ้าจะต้องฝากถึงรุ่นน้องที่จะมาทำงานหรือมาฝึกงานที่นี่ เราจะแนะนำยังไง
อ่าก็แบบว่าถ้าแบบอยากลองฝึกงานจริงๆแบบในองค์กรที่แบบว่าเป็นระบบก็ลองมาทำที่นี่ดูอะค่ะ
ที่นี่ชื่อบริษัทอะไรคะ
Stream I T Consulting ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับชื่อเกมครับอยู่ พี เอส หนึ่งครับ
ทำหน้าที่อะไร
เป็น Support Engineer ครับก็คือดูแลดูแลพวก Storage แล้วก็ ดี ดับเบิลยู ดี เอ็ม ครับ
ตั้งแต่อยู่สตรีมมาตอนนี้กี่ปีแล้วนะ
ก็เดือนหน้าเอ้ยสิ้นเดือนนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้วครับ
สิ้นเดือนนี้ครบปี ชอบสวัสดิการอะไรของสตรีม
ก็หลายๆอย่างนะครับก็ก็คือถ้าเกิดเทียบจากที่เก่าเนี่ยมันก็มีที่แบบที่เยอะเยอะกว่าก็คือมันมีพวกแบบอืมก็มีสวัสดิการพวกไอเงินเงินช่วยต่างๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อืมมี work from home มีอะไรพวกนี้ด้วย
อ๋อ ทีมเราได้ work from home ด้วย แต่ถ้าเขา
ใช่
call มาก็คือต้องไป
ใช่ใช่ใช่
โอเค คิดว่าบริษัทสตรีมเรามั่นคงไหม
ก็มั่นคงในระดับหนึ่งครับเพราะว่าลูกค้าก็รายใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
คิดว่าเราจะแบบอยู่ยาวได้ถึงสิบปียี่สิบปีแบบนี้ไหม สำหรับองค์กรที่เราว่ามั่นคง
อืมสำหรับผมผมก็อยู่ได้เรื่อยๆครับ
อยู่ได้เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าเราจะแบบแต่งงานออกลูกออกหลานอะไรอย่างเงี้ยสตรีมดูแลเราได้ไหม
ได้ครับเพราะเห็นว่ามีสวัสดิการอะไรพวกนี้นะ
ได้ใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูแอบตูนทางนี้นะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในมุมของคันเขาเรียกอะไรนะ คาเฟ่ย่อมๆของสตรีม มีคนแอบมาหนีอยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับชื่อต้าครับผม
ต้าทำงานที่สตรีมมานานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณสิบเดือนครับ
สิบเดือนแล้วยังอยู่ไม่ครบปีเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเราจะอยู่กี่ปี
อ๋อคือผม plan ไว้แบบห้าถึงสิบปีเลยหรือว่าไปนานนานกว่านั้นเลย
ก็คือถ้าเขาไม่ไล่ออกก็คือจะอยู่อย่างนี้ <laughs> เราได้ไปในส่วนของออฟฟิศใหม่ของฝั่งนู้นแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ของวันแบงคอกเป็นไง
สวยมากครับ
แล้วเราแล้วเราอยู่ลุมหรือยังไง หรือเราไปมาได้
ไปมาได้ครับผม
เอาเราเลือกได้ใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่ก็สวยเหมือนกันครับผม
ที่นี่ก็สวยเหมือนกัน ชอบอะไรในสตรีม
มันหลายอย่างเลยครับผมก็ทั้งวัฒนธรรมองค์กรที่ดีทั้งสังคมที่ดีพี่ๆแบบดูแลดีกันมากแล้วก็งานก็มีงานใหม่ๆให้ท้าทายอยู่เสมอครับผมเพราะว่าที่เนี่ยมันเป็น ไอ ที Consult เนาะมันก็จะมีงานหลากหลายรูปแบบมันก็จะเอามาให้เราแบบพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆครับ
เรารู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยแหละบ้านฉันอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบไหน
ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละบ้านผม ใช่เพราะว่าแบบ มันสถานีมันแบบอบอุ่นใช่แล้วก็ดูแลกันแบบได้ดีมากครับผม
ตอนเราเข้ามาเรามีพี่เลี้ยงไหม
มีครับ
พี่เลี้ยงเราคือใคร
พี่บอสครับ
พี่บอส พี่บอสเราดูแลเราแบบไหน
ใช่ ดูแลแบบว่า take care แล้วก็แนะนำได้ดีครับผม
เป็น ซี อี โอ หนึ่งวันเราอยากทำอะไรอ่ะหนึ่งวันก็ได้หนึ่งวัน
อ๋อหนึ่งวันเหรอ แจกอั่งเปาก็ได้ครับ
แจกอั่งเปา เราจะให้คนละเท่าไหร่
อืมคนละพัน
คนละพัน พนักงานเรามีกี่คนรู้เปล่า
สามร้อยคนครับ
เราจ่ายไหวเพราะว่า
ไหวครับ สตรีมมั่งคงครับมั่งคั่ง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
แทนแทนเรามาเจอกับพนักงานในยุคที่ก่อร่างสร้างตัวของสตรีมหนึ่งท่านนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า ชื่อวิชาดาค่ะ
พี่นกอยู่สตรีมมากี่ปีแล้วคะ
ก็ ยี่สิบหก
อยู่เท่าอายุบริษัทใช่ไหม
เกือบเกือบ
ถ้าย้อนกลับไปในยุคที่พี่นกเข้ามามีพนักงานกี่คนคะ
นานมากแล้วอะ หลักสิบหลักสิบ
<laughs> หลักสิบใช่ไหมแล้วก็ตอนไหนที่พี่นกรู้สึกว่าพนักงานบริษัทสตรีมเริ่มเยอะขึ้น
จ้ะ ตอนนี้แหละ
ตอนนี้ใช่ไหม เรารู้วิธีคือทำไมเราเยอะ <laughs> ตั้งแต่พี่นกอยู่มาพี่นกชอบอีเวนต์ไหนกิจกรรมไหนของสตรีมที่สุดที่แบบเราประทับใจ
ใช่เกือบสามร้อยแล้ว <laughs> ปีใหม่
ปีใหม่ ปีไหนคะ
ใช่เพราะว่าได้
เอาเลยทุกทุกปีชอบปีใหม่
ทุกๆปีเลยใช่ เพราะว่าทุกคนจะได้รางวัลได้ได้เงินรางวัลเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราไป outing มี outing ไหนที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจที่สุด
ทุก outing เลยมันจะมีแบบความประทับใจหลายๆเรื่อง
แล้วถ้าจะต้องแนะนำว่าบริษัทสตรีมเราขายอะไรพี่นก
ของเราเป็นที่ปรึกษาทางด้านไอทีทุกเรื่องเลยค่ะ
เราทำได้หมด
ทำได้หมดทุกอย่างเลยเก่งมาก
เรามีลูกค้าเยอะไหมคะ
เยอะมาก
ลูกค้าของเราเป็นลูกค้ากลุ่มไหนบ้างพี่นก
ก็มีทั้งเอกชนมีทั้งราชการ มีทุกวงการเลย
ถ้าได้เป็น ซี อี โอ หนึ่งวัน เราอยากทำอะไรคะ
ขึ้นเงินเดือนพนักงานทุกคนเลย
อยากให้พี่นกเป็น ซี อี โอ เร็วๆ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อมีนค่ะ
ชื่อน้องมีน น้องมีนทำหน้าที่อะไรในสตรีม
อืมเป็น call center ค่ะ
ชอบอะไรใน outing ชอบกิจกรรมไหนใน outing
ตอน <laughs> ร้องเพลงค่ะ
เราใช่ไหมร้องเพลงหรือว่าดูเขาร้อง
ใช่ เราร้องเอง
เราร้องเพลงอะไร
ร้องเต้นจำไม่ได้แล้วค่ะ
จำไม่ได้แล้วเพราะว่าร้องหลายเพลง
เพราะว่าเมาค่ะ
แล้วตอนเรามาอยู่ตึกใหม่เนี่ยที่ตึกลุมพินีอ่ะ
ค่ะ
ของกินเราดีขึ้นไหม
มากเลยค่ะอันเนี้ย
อะไรอร่อยบ้าง
เยอะเลยค่ะทุกอย่างก๋วยเตี๋ยวข้างๆค่ะอันนั้นอร่อยใช่ค่ะแล้วก็กินน้ำหวานทุกวันเลยค่ะ
คิดว่าเราจะใช้เวลาในการชิมเชลชวนชิมในรอบๆตึกลุมพินีของเรากี่วันจะหมด
โอ้ไม่ไม่รู้เลยค่ะ
มีมีเป้าหมายไหมว่าเราจะกินให้ครบทุกร้าน
มันอย่างนี้ไม่มีค่ะเพราะว่ามันเยอะมันเยอะเกินจนแบบเราแบบเลือกกินไม่ถูกเลย
แต่แดนวันนี้เรามีสาวสวยหลงออฟฟิศมานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
เป็นทำหน้าที่อะไร โอ้ยย้ายก่อน
เอ่อของหนูเป็น call center ค่ะ
call center call center เราสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ
<laughs> ขอบคุณก็ต้องสวยค่ะต่อต่อเราต่อให้เราจะคุยสายแต่ว่าเราก็ต้องสวยไปก่อน
เราสวยตลอดใช่ไหมลูกค้ารู้ไหมว่าเราสวยอะ
ลูกค้าไม่รู้ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าโทรมาไม่ได้วิดีโอคอล
เราทำงานสตรีมมากี่ปีแล้วคะ
เอ่อปีนี้เป็นอ่าได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
หนึ่งปีแล้ว
ใช่
เราชอบอะไรในสตรีม
อ่าหนูชอบความเป็นกันเองค่ะแล้วก็มีพื้นที่กิจกรรมให้ทำมีกิจกรรมให้อ่าได้ร่วมสนุกทุกๆเดือนอะไรอย่างนี้แล้วก็มี service ที่ดีให้กับอ่าพนักงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ขอหนึ่งประโยคให้กับบริษัทสตรีม
งานดีของกินอร่อยแล้วก็อยู่แล้วสบายใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เราจะมาแอบดูใครบางคนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็คือตึกลุมพินีนะคะ เรากำลังอยู่กับคุณ
เปมิกาค่ะ
ทำไมเราคิดไหมว่าเราจะอยู่สตรีมมานานสิบปีแล้วอะตอนนั้นน่ะณวันแรกที่เข้ามา
ไม่คิด
แล้วทำไม
ไม่คิดเลยจริงๆว่าจะอยู่ได้นานถึงขนาดนี้
อะไรที่ทำให้เราอยู่ได้นานขนาดนี้
องค์กรดีค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่อบอุ่นที่นี่แบบอบอุ่นมีแต่รอยยิ้มค่ะ
องค์กรดี ตอนนี้เรามี friend ต่างแผนกไหมคะ มีเพื่อนต่างแผนกไหม ดิฉันเองค่ะ
ใช่ค่ะหลายทีมแล้วค่ะประสานงานรู้จักกันหมด <laughs> เกือบทุกแผนกแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราชอบเมาส์
เพราะอ้าไม่ใช่ <laughs> เราเป็นคนชอบสร้างรอยยิ้มค่ะ
อ๋อ
เป็นมิตรค่ะเป็นมิตรนะคะมิจฉาชีพอะไรใช่
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อเคค่ะ
คุณไงทำงานตำแหน่งอะไรจ๊ะ
อ่า admin support ค่ะ
admin support เราอยู่สตรีมมากี่ปีแล้ว
อ่าเข้าปีที่หกแล้วค่ะ
เข้าปีที่หกแล้ว คุณเคเขาเพิ่งผ่านการเป็นคุณแม่มา การเป็นคุณแม่ทำให้เราช่วงที่เราตั้งครรภ์หรือว่าแบบให้นมอะไรเงี้ย มีปัญหาอะไรกับการทำงานเราปะ
ไม่มีค่ะ
ที่สตรีมเรา support ดีไหม
support ดีค่ะปั๊มนมไปด้วยทำงานไปด้วยยังได้เลยค่ะ
ชอบอะไรในสตรีมทำให้เราอยู่มานานขนาดนี้
อ่าบุคลากร
บุคลากร
ค่ะสภาพแวดล้อมค่ะ
สนุก
<laughs> สนุกเป็นกันเองน่ารักครอบครัวพี่น้องค่ะ
สวัสดิการไหนที่เราชอบที่สุด
อ่าน่าจะเป็น สวัสดิการ สามพันห้า
อ๋ออเนกประสงค์
อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคเราเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของปีที่แล้วเราเอาไปทำอะไร
ตัดแว่น
ตัดแว่นโอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
เรา ชอบอะไรในสตรีม
อืมชอบเพื่อนร่วมงานนะคือคุยกันแล้ว friendly ได้ตลอดเวลาทำงานแล้วมันไม่ค่อยเครียดอืม
ทำงานไปขำๆไหมอะ
อ่าถูกหัวเราะกันได้ทั้งวันเลยกินกันได้ทั้งวันด้วยจ้ะนี่ชอบตรงนี้อยู่ทีมนี้คือแบบ
ตึกนี้เป็นไงตอบโจทย์
อุ๊ยเลิศของกินดี
ฮัลโหลทำอะไรอยู่คะ
ปิดช่องแอร์ให้น้องครับ
ปิดช่องแอร์ให้น้องน้องหนาวเหรอคะ
ใช่ครับ
เราแปลว่าแอร์เราดี
ถูกต้องครับผม
เราทำหน้าที่อะไรในสตรีมทำไมเราปีนขึ้นมาอยู่บนนี้อะคะ
น้องเลยหนาว ทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างเราอยู่สตรีมมากี่ปีแล้ว
สิบห้าครับ
สิบห้าปีพนักงานสิบห้าปีของเราเห็นไหมคะว่าเก่งกาจสามารถปีนบันไดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขั้นขึ้นมาได้นะคะ เรามาแอบดูเมื่อกี้นะคะหลังจากที่ปีนบันไดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำภารกิจแล้วนะคะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสรนันท์ครับ
พี่สรนันท์ทำงานตำแหน่งไหนในสตรีมอะ
อ๋อ engineer ครับหลายตำแหน่งเหลือเกิน
เออ ทำไมเราต้องหันไปถามเพื่อนข้างเคียงอะคะนี่งานของเรานะ <laughs> เราชอบอะไรในสตรีมถึงทำให้เราอยู่มานานสิบห้าปี
ชอบพนักงานครับอยู่กันเป็นพี่น้องครับ
ตลอดสิบห้าปีที่เราอยู่สตรีมมาเราชอบกิจกรรมไหนที่สุด
Outing ครับ
เอาจริงที่ไหนจำได้ไหม
โอ้ไปผมไปหลายที่เหมือนกันครับ Outing ที่ไหนก็ได้เงินเหมือนกัน <laughs>
<laughs> ทำไมไป outing เราได้เงินล่ะเธอ
อ่าเราต้องเข้าร่วมกิจกรรมไงครับ <laughs> ถ้าเราไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเราก็จะไม่ได้เงินครับ
หนึ่งประโยคกับบริษัทสตรีมปอคิดว่าประโยคไหนเหมาะ
ชีวิตการทำงานที่ดีครับ
รบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงสิคะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวาวค่ะ
เธอทำอะไรในสตรีม
<laughs> โอเค มาเอ่อวาวนะคะ เป็น Marketing Executive ให้กับ Stream I T Consulting ค่ะ
เธอมานานเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
บอกได้ไหมว่าเพิ่งผ่านโปร
บอกตอนเราเข้ามาเรามีพี่เลี้ยงปะ
มีมีค่ะก็
แล้วพี่เลี้ยงดูเราเป็นไง
<laughs> ต้องบอกว่าเราเป็นยังไง พี่เราเป็นอย่างนั้น แม่เราก็เป็นอย่างนั้น <laughs> โอเค
คิดว่าบริษัทสตรีมจะทำให้เราอยู่ได้ถึงหลักสิบปียี่สิบปีไหมคะ
อ๋อถึงแน่นอนครับ <chuckles>
แล้วเราเองอ่ะเราเราคิดว่าเราจะแบบนั่งกินนอนกินอยู่ที่นี่ได้อีกนานไหมคะ
ก็อีกนานเลยครับเพราะว่าดีมาก
ชอบอะไรในสตรีม
อืมก็สังคมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสังคมเรื่องการทำงาน
เอ่อ solution highlight ของสตรีมนะคะตอนนี้อะไรที่เราขายและมีลูกค้าสนใจมากที่สุด
อื ด้วยความที่ตอนนี้เนาะมันมันอย่างอย่างที่พี่บอกแล้วว่าพอทุกท่านค่ะทุกทุกธุรกิจแล้วกันค่ะเขาจะมาทางของดิจิทัลกันมากขึ้นของเราโปรเจกต์ Highlight ของเราก็คือต้องต้องบอกเลยหลักๆแล้วก็ทำทั้ง mobile application แล้วก็ web application นะคะสำหรับซื้อขายประกันแล้วก็ระบบเคลมออนไลน์นะคะซึ่งแล้วก็รวมถึงการที่ว่าทำ business process ซึ่งตอนนี้ไอ้คำว่าต้อง business process เนี่ยเป็นการที่การทำลดระยะเวลาการทำงานซ้ำๆในข้างในของแต่ละองค์กรแล้วกันค่ะ
อีเวนต์หรือกิจกรรมไหนที่เราประทับใจที่สุด
จริงๆอ่ะสตรีมเองอ่ะเขามีสวัสดิการให้กับพนักงานอยู่เรื่อยๆเนาะตั้งแต่พี่อยู่ มาสิบปีก็เขาก็เขาก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆกิจกรรมไหนที่มากก็คือส่วนใหญ่จะที่จะทำให้กับพนักงานมากกว่าก็คือว่าเขาจะเก็บจัดกิจกรรมครึ่งปีต้นปีเช่นอ่าก็จะมีกิจกรรมทำให้พนักงานทำร่วมกันก็คือมีจัดแข่งกีฬาหรือจะเช่าสถานที่หรืออะไรเงี้ยให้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 พนักงานสตรีมไปรวมกันนะคะอย่างที่พี่มาตอนแรกๆก็จะเป็นกึ่งๆนะคะเป็นกลางปี half year mid half year meeting party อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตั้งขึ้นมาก็คือไปจัดที่ลานโบว์ลิ่งบ้างไปจัดเป็นหรือแข่งขันกีฬาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แข่งขันกีฬาเราทำอะไรพี่ออน
ตอนตอนแข่งขันกีฬาเลยส่วนใหญ่ก็จะมีฟุตบอลมีกองเชียร์ให้พนักงานแบบว่าไปร่วมกิจกรรมเนาะอันนั้นเป็นกีฬาก็พนักงานทั่วๆไป
ถ้าจะต้องฝากหนึ่งประโยคให้กับในส่วนของผู้ชมของเรานะคะ อยากจะฝากอะไรให้บอกว่าเนี่ยประโยคนี้คือ STREAM
Nothing impossible ค่ะไม่มีอะไรที่สตรีมทำไม่ได้
ปรบมือค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็คงจะต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอฝากสามคำของ STREAM ไว้ว่า
Consult Tech บ๊ายบาย